มา มาสวัสดี มาตัวไหนนะ ก็หันนะ ก็หันนะ ก็หันนะเว้ย ก็หัน คิงกับฟอนมาไทย ไปแล้ว ไปแล้ว ก็ถ่ายคลิปเอง
เอามา ไป ผมไม่ลง
ไปรับเตี้ยสังเอ้ ผ่อนดีๆ แล้ว ผ่อนดีๆ แล้ว อันนี้เป็นรำวงเมืองยองนะครับเนาะ ลูกที่เมืองยองมานะครับ รำวงที่ป่าแลวนะครับเนาะ รำวงปางเก่าเฮาที่ถ่ายไว้ ในก็ดึกมาได้ๆ เอานะครับ
โล โลสอง แม่โคอะ แม่โคอันเฮ็ดตั้งกินนั้นว่า ก็ได้แหละ ปอกกะเอ้ย ก็ได้ปอกมาเนาะ แม่โค แม่โค แต่ปอกมาเนาะ อันนี้พอเก่าก็เรื่องนั้นล่ะ อาจารย์อยู่มันอยู่ อาจารย์
เอามาเตยสาว
อาจารย์อยู่มันอยู่ อาจารย์ไปรับมันไปรับอ่ะ อยู่เหมือนกันนะ เฮ็ดซะก็เฮ็ดแต่กะนาแล้วก็ เดี๋ยวนี้เวลาก็ถึงมาแล้วว่าเขาได้เฮ็ดแล้วว่า แล้วก็แม่โคที่เจ้าทั้งหลายเนาะ เพื่อเจอกันก็มาเนอะ
วันนี้ห่างเหรียญค่ะ ขันเจอกันเนี่ยค่ะ
ขันเจอกันเนี่ย ได้ปอกมาเนอะ
ไปได้ ไปได้
แม่โค ปอกมา อาชีพมันก็ถึงมาแล้วเหรอ
โอ้ย
รับก็รับมากันนะ เฮ็ดก็เฮ็ดกันไว้